สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอย3นอยเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 17 นะคะ เราก็มาสรุปของวันที่ 16 กันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ เข้าหรือหลุดนะคะสำหรับสูตรเจาะสูตรวัดใจของเรา 2 ตัวเด่นนะคะ ถ้าชื่นชอบยังไงก็วิ่งรูด รูดปืดรูดปืดเลยนะจ๊ะเพื่อความชัวร์เพื่อความปลอดภัยนะคะ บางทีก็เจาะไม่เข้านะคะ บางทีก็เจาะ ตัวเจาะก็มาบางทีก็ไม่มานะคะ ก็มาดูที่รอบเฉพาะกิจกันก่อนเลยนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ 6 5 2 แล้วก็ 29 นะคะ 29 นะคะ ยีนไม่ได้เจาะนะคะ 29 9 มานะคะ ก็หลุดไปนะคะ มาดูที่รอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษนะคะ 3 9 8 แล้วก็ 49 นะคะ ดู 9 มาเด้งๆเลยพี่น้อง 49 94 เจาะอยู่แต่ 89 ลืมเจาะนะคะ 89 เจาะ 68 อยู่แต่ลืมเจาะ 89 98 อันนี้มาตัวรูดนะคะ ก็มาดูที่รอบปกตินะคะ 405 นะคะ กับ 12 05 กับ 12 ไม่มีนะจ๊ะ รอบ VIP กันเลยนะคะ 280 แล้วก็ 02 นะคะ 280 กับ 02 อ้าว ก็ไม่มีนะคะ อ๋อ 49 ก็ ชุดวินเรามาคู่หนึ่งนะคะ มารอบพิเศษนะคะ เรามา 49 เนาะ ก็ยังมาให้อยู่ ยังไม่หลุดนะคะ 24 อันนี้ก็เป็น 25 นะคะ 25 วันและ จะหลุดเมื่อวานก็ไม่หลุดนะคะ 49 ก็ยังมาให้อยู่นะคะ ยังไม่หลุดนะจ๊ะสำหรับ ชุดวินของเรา ก็ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีกันด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่โชคดีนะคะ ก็รอลุ้นในงวดถัดไปนะคะ ในงวดวันที่ 17 นี้นะคะ 17 เดือน 11 นะคะ ปี 64 นะคะ ฮานอย 3 นอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ สูตรวัดใจ 2 ตัวบนล่างนะคะ ถ้าชื่นชอบยังไงก็รุดปืดรุดปืดเลยนะคะสำหรับตัวเด่นนะคะ สำหรับตัวเด่นของเรานะคะก็จะมี2ตัวนะคะ สายวิ่งสายรูดเพื่อความชัวร์นะคะรูดปืดรูดปืดเลยนะจ๊ะ บางทีเจาะก็มาบ้างไม่มาบ้างนะคะสำหรับสายเจาะ สำหรับชุดวินของเรานะคะ ชุดวินของเราก็จะมี 0 มี 1 มี 2 มี 9 มี 6 มี 7 นะคะ ก็การเบิ้ลนะคะ การเบิ้ลนะคะ การเบิ้ลก็จะมี 0 0 1 1 2 2 แล้วก็ 7 7 นะคะ วันนี้มีเสียงดนตรีบรรเลงด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ วันนี้มีเสียงดนตรีบรรเลงให้ฟังด้วยนะจ๊ะ มีคนใจดีมาเล่นเพลงให้ฟังนะคะ หากมีเสียงรบกวนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะคะ สายวิ่งสายรูดก็รูดปืดรูดปืดนะจ๊ะ ถ้าชื่นชอบ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ สำหรับตัวเด่นของเรานะคะ ก็จะมี 7 กับ 2 นะคะ ก็เจาะให้เลย 7 2 2 7 เลยนะคะ 7 2 2 7 เลยสำหรับตัว เจาะนะคะ ตัวเจาะเราก็จะมี 79 นะคะ 70 นะคะ 73 แล้วก็ 76 นะคะ 76 71สำหรับเด่น 2 นะคะ 2 ก็จะมี 20 นะคะ 21 29นะคะ26นะคะ26แล้วก็2 2 6 2 7แล้วก็25นะคะ ตัวเด่นตัวนี้อย่าลืมนะคะ72เนี่ย72สำหรับคู่ที่ชอบนะคะ จับ2ตัวให้นิดหนึ่ง0 7 2 2 7 0 9 6 7นะคะอันนี้ ชอบค่อยตามนะจ๊ะไม่ชอบก็ผ่านนะจ๊ะ ชุดเจาะนะคะสามารถเหมารวมได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ชุดเจาะนี้ก็พลาดยากอยู่เมื่อวานก็เข้าอยู่อาจจะไม่เข้าทั้งสองคู่นะคะก็เข้าคู่หนึ่งอยู่นะคะเมื่อวานเข้า4994อยู่ เจาะไม่ได้98นะคะคู่ชุดนี้มีสิทธิ์ลุ้นมาก ชุดนี้มีสิทธิ์ลุ้นมากนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะก่อนออกไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ